ปรากฏการณ์สาวแว่นที่บุกปราสาทตาเมือนธมนะครับสร้างความสั่นสะเทือนแล้วก็ความกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับให้กับชาวไทยไปไม่น้อยเลยนะครับโดยเฉพาะหนุ่มๆไทยนะครับโดยสาวแว่นคนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโหเธอหน้าตาเนี่ยผิวพรรณดีน่ารักอยู่พอสมควรนะครับประโยคเด็ดที่เธอพูดนะครับเธอก็พูดว่าแน่ใจเหรอว่าเนี่ยประเทศไทยใช่ไหมครับตอนที่เธอขึ้นมาในปราสาทตาเมือนธมนะครับเอาละเอาประเด็นนี้ก่อนนะครับที่จริงเนี่ยนะครับมันก็ถูกของเธอนะครับที่เธอตั้งคำถามว่าแน่ใจเหรอนี่ประเทศไทยเพราะอะไรครับเพราะว่าพอมีเสียงเรียกร้องนะครับให้ทหารนะครับทำการล้อมรั้วรอบปราสาทตาเมือนธมเหมือนที่เคยนะครับท่าทีของรัฐบาลก็กดดันไปยังไปยังกองทัพครับบอกว่ารั้วเนี่ยถ้าเกิดว่าล้อมเนี่ยเดี๋ยวกลัวที่จะมีสงครามนะเฮ้ยนี่มันบ้านเรานะเราจะล้อมรั้วเขตในบริเวณบ้านเราทำไมต้องไปกลัวสงครามด้วยครับอ้าวสงครามก็สงครามสิในเมื่อเรากลัวกันแบบนี้นะครับมันก็ต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เธอพูดนะว่ามันถูกหรือเปล่าว่าเฮ้ยแน่ใจหรือว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันของคนไทยนะครับคนไทยยังไม่กล้าจะล้อมรั้วเองเลยนะครับประเด็นต่อไปนะครับก็คือว่าคนก็ไปตามหาเธอกันใหญ่เลยนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นใครนะครับจนกระทั่งครับมันก็มีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับอย่างเช่นเพื่อนไม่คบเนี่ยในอันเพื่อนไม่คบเนี่ยใครเป็น เอฟ ซี อยู่เนี่ยนะครับเอารูปของหญิงสาวเนี่ยที่หน้าตาคล้ายเธอเป็นเป็นหมอนวดที่พัทยาเนี่ยมาขึ้นนะครับบอกว่าเนี่ยฉันกับแกมีชะตาที่ต้องกันนะครับหนุ่มๆก็ไปหาวาร์ปกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยยายเนี่ยไปอยู่ร้านนวดไหนแถวพัทยาเนี่ยแล้วก็ไปตามตัวโซเชียลมีเดียของเธอกันใหญ่เลยนะครับคนก็บอกหืมอยากจะไปนวดร้านนี้จังเลยเนี่ยนะครับคราวนี้เรื่องมันก็เลยยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่าคนเนี่ยตามโซเชียลมีเดียของเธอเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปกด report นะครับทำให้โซเชียลมีเดียของสาวแว่นเขมรเนี่ยปลิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็คือหมอนวดตัวจริงที่อยู่พัทยานะครับนางก็บอกเลยครับว่าเนี่ยไม่เห็นจะเหมือนตรงไหนเลยเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยนางเนี่ยโกรธมากนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นคนไทยค่ะ มีบัตรประชาชนเนาะ ดูได้เนาะ นางสาวชมพูนุชอะไรจุดจุดจุดสติ หน้าไม่เห็นจะเหมือนกันเลย ฮัลโหลดู ฮัลโหล สมองเช็คหน่อย เช็คค่ะ คุณจะบ้าลงนวดมาดีๆแล้วเจอข่าวอะไรก็ไม่รู้ สมอง เอาอะไรคิด คนปั่นก็ปั่น ปั่นคนเสพข่าวก็เสพข่าวแบบไร้สติมาก ไม่ใช่นะคะ คนละคนกันค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยค่ะ
เลยครับดูคลิปแล้วเหมือนไหมครับอาจจะมีบางมุมคล้ายๆนะครับอาจจะแบบอวบกว่ากันนิดหน่อยนะครับแต่แหมน้องครับน้องอย่าไปโกรธสาวแว่นหรือว่าอย่าไปโกรธอินฟูเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่ามีหลายๆคนครับเดี๋ยวจะตามไปโน่นน้องที่พัทยากันหลายคนแน่นอนเลยนะครับสาวแว่นเนี่ยพูดออกมานะครับที่บอกว่าคนกัมพูชาไม่ใช่คนเขมรค่ะนะครับอันนี้เนี่ยมันก็ ถูกของเธออีกนะครับ เพราะว่าจากการไปค้นข้อมูลมานะครับ ขอมนี่ไม่ใช่เขมรนะครับ เขาบอกว่าความสับสนจากการเหมารวมคำว่าขอมในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยมันหมายถึงอารยธรรมโบราณที่มีศูนย์กลางอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง และรับอิทธิพลมาจากอินเดีย ผ่านอักษรปัลลวะ ศาสนาฮินดู พุทธ วัฒนธรรมดั้งเดิมในแถบสุวรรณภูมิ ขอมจึงไม่ได้หมายถึงชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งโดยเฉพาะ แต่หมายถึงวัฒนธรรมร่วมนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า shared civilization ที่แผ่ขยายทั้งในลาวไทยกัมพูชาในยุคก่อนรัฐชาตินะครับ ในขณะที่เขมรนะครับเป็นชื่อชาติพันธุ์หนึ่งในปัจจุบันนะครับ ซึ่งประกาศตนเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของกัมพูชาครับ และอ้างความเป็นทายาทของอารยธรรมโบราณดังกล่าว โดยอาศัยคำว่าเขมรในฐานะชื่อราชอาณาจักร หรือภาษาเช่น ภาษาเขมร แต่ในทางประวัติศาสตร์คำว่าขอมที่ปรากฏในเอกสารของไทยไม่ได้มีในบ่งชี้ถึงชาติพันธุ์เขมรแต่อย่างใดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่นะครับ การกำเนิดของรัฐชาติกัมพูชาเนี่ยเกิดขึ้นหลังยุคล่าอาณานิคมนะครับในศตวรรษที่ สิบเก้า กัมพูชาในปัจจุบันจึงเป็นผลิตผลของการวาดเส้นเขตแดนโดยมหาอำนาจจากยุโรปนะครับมากกว่าเป็นผลสืบเนื่องโดยตรงจากอารยธรรมขอมโบราณนะครับในหลักภาษาศาสตร์ครับเขมรก็เป็นเพียงหนึ่งในหลายภาษาที่ใช้ในดินแดนกัมพูชานะครับ ฉะนั้นนะครับสรุปครับกัมพูชาก็คือประชากรในประเทศกัมพูชา ไม่ใช่ตัวแทนของคนเขมรหรืออารยธรรมขอมแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าจะให้สรุปนะครับ ขอมคืออารยธรรมร่วมของภูมิภาคสุวรรณภูมิ เขมรชาติพันธุ์หนึ่ง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในกัมพูชา และคนกัมพูชาคือประชากรในรัฐสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นจากการวาดเขตแดนขึ้นมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเหมารวมว่าคนกัมพูชาคือขอม หรือเจ้าของปราสาทอังกอร์แต่เพียงผู้เดียวนะครับ จึงเป็นการลดทอนความซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ และเป็นการลบอัตลักษณ์ของชนกลุ่มอื่นในภูมิภาคไปโดยไม่ชอบธรรมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเรียกคนเขมรเนี่ยว่าคนกัมพูชานะครับ ก็ถูกต้องตามที่น้องแว่นเขาพูดแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังเรียกอยู่ครับเขมร